ก็กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนนะน้องๆทุกคนนะผม เหมือนเดิมนะผมไลฟ์อัดคลิปวิดีโอแบ่งปันพระเครื่องนะผม พี่นะคนไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผมชอบตรงไหนก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม วันนี้ก็มีมาแบ่งปันนิดหน่อยนะครับหลากหลายสายนะครับ พี่นะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม ครับโอเคครับผมมาเริ่มที่แรกเลยนะผม นี่ครับ มีมาแบ่งปันอีกแล้วนะผม นี่ครับเป็น พระสมเด็จ100 ปีนะผมของสมเด็จญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชนะผม นี่ครับ นี่ครับสวยๆเลยนะผมนี่ครับ เป็นชุดกรรมการนะผมนี่ครับ เป็นฝังพลอยฝังตะกรุดนะผม นี่ครับ เป็นพิมพ์สมเด็จ100 ปีพิมพ์เกศทะลุซุ้มนะครับนี่ครับหลังลายเซ็นแช่น้ำมนต์นะครับ ที่ระลึกสมเด็จญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชนะผม นี่ครับเจริญพรรษา100 ปีนะผมนี่ครับ สวยๆเลยนะผม นี่ครับ พร้อมกล่องเดิมๆสแตนเลสอย่างนี้นะผมนี่ครับ ตอนแรงๆนี่แพงมากนะผมนี่ครับ นี่ครับสมเด็จอายุครบ100พระพรรษานะครับนี่ครับ เกศทะลุซุ้มนะครับนี่ครับฝังพลอยสวยมากนะผมเนี่ยฝังตะกรุดนะผม นี่ครับพี่นาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม นี่ครับ นี่ครับต่อโค้ดรันหมายเลขนะผมนี่ครับต่อโค้ดรันหมายเลขทุกองค์นะผม นี่ครับอันนี้เป็นพิมพ์กรรมการนะผมนี่ครับ สวยๆเลยนะผมนี่ครับ พี่นาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม นี่ครับผมได้มาไม่แพงก็มาแบ่งปันนะผม ตอนแรงๆก็หลักพันเลยนะผม อันนี้ก็แบ่งปันที่350 บาทพร้อมส่งนะผมพี่นาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม นี่ครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะผม ปลุกเสกพิธีใหญ่นะผมนี่ครับ สมเด็จ100 ปีนะผมนี่ครับ พร้อมกล่องเดิมๆเลยนะผมพี่นาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มานะผม นี่ครับ350 บาทพร้อมส่งครับคร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น นี่ครับ เหรียญเสมาหน้าเลื่อนนะผมนี่ครับ ย้อนยุคปี58นะผมเนี่ยปี08นะครับย้อนยุคของพ่อท่านเขียววัดห้วยเงาะนะผม อันนี้เป็นเนื้อสตะโลหะนะผม นี่ครับได้มาแบ่งปันอีกแล้วนะผมพี่นะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มานะผม นี่ครับ นี่ครับเป็นเหรียญเสมาหน้าเลื่อนนะครับนี่ครับ ปี58นะผม นี่ครับ พระครูนุสารนะครับกิจจาธรนะผมหรือพ่อท่านเขียว กิตติคุโนนะครับนี่ครับแห่งวัดห้วยเงาะนะผมจังหวัดปัตตานีนะผม นี่ครับสายลูกศิษย์ลูกหาจะรู้จักกันดีนะผม นี่ครับพ่อท่านเขียวนี่ท่านเก่งมากนะผมนี่ครับ ท่านก็อายุยืนมากนะผมพ่อท่านเขียวนะครับอายุน่าจะ92 93 พรรษาแล้วนะครับผม นี่ครับท่านก็ร่วมปลุกเสก พระ ผงว่านหลวงปู่ทวด97นะผมกับหลวงปู่ทิมวัดช้างให้นะผมเนี่ยพ่อท่านเขียวท่านก็ อยู่ร่วมในพิธีนะครับผมปลุกเสกนะครับ ได้อัญเชิญไปปลุกเสก เนื้อว่าน97นะผมกับหลวงปู่ทิมนะผม นี่ครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะผมพ่อท่านเขียวนี่ก็ท่านก็เก่งมากนะผมสายลูกศิษย์ลูกหาจะรู้จักกันดีนะผม นี่ครับ อันนี้ผมได้มาเป็นเหรียญเสมาหน้าเลื่อนนะครับ นี่ครับเนื้อสัตตะโลหะนะผมนี่ครับสวยมากนะผมพร้อมซีลเดิมนะครับ นี่ครับกล่องเดิมๆนะผมนี่ครับนี่ก็เป็นโค้ดหมายเลขนะผม นี่ครับพี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม นี่ครับเสมาหน้าเลื่อนสวยมากนะผมนี่ครับเนื้อสัตตะโลหะนะผม นี่ครับนี่เป็นโค้ดนะครับ615นะผมนี่ครับจะตอกตรงนี้นะครับนี่ครับ615นะผม นี่ครับอันนี้เป็นกรรมการด้วยนะผมนี่ครับ นี่ครับสวยมากเลยนะผมนี่ครับ พี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม นี่ครับต่อโค้ดตรงนี้อีกที่นึงนะผมนี่ครับ นี่ครับอนงวัดห้วยเงาะนะผมเนี่ย08นะครับเนี่ยเป็นพิมพ์08ย้อนยุค ปี58นะผมเนี่ยครับ พ่อท่านเขียววัดห้วยเงาะจังหวัดปัตตานีนะผม นี่ครับเหรียญจริงสวยมากนะผมเนื้อสัตตะโลหะนะผม นี่ครับพี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม นี่ครับผมได้มาไม่แพงก็มาแบ่งปันนะผม นี่ครับพี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มานะผมเหรียญนี้ก็แบ่งปันที่430 บาทพร้อมส่งนะผม นี่ครับราคานี้น่าจะหาไม่ได้แล้วนะผมพี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม นี่ครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะผม ครับ คร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น นี่ครับ เป็นเหรียญรุ่นเดียวกันนะผมแต่นี่เป็นเนื้อฝาบาทนะผม นี่ครับเป็นเสมาหน้าเลื่อนเหมือนกันนะผม นี่ครับของพ่อท่านเขียววัดห้วยเงาะนะผม นี่ครับ ปี58นะผมนี่ครับ จังหวัดปัตตานีนะผมอันนี้เป็นเนื้อฝาบาทนะครับนี่ครับเนื้อทองฝาบาทนะครับ พี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม นี่ครับเหรียญจริงสวยมากเลยนะผม นี่ครับนี่ก็อยู่ในชุดกรรมการนะผมนี่ครับ นี่ครับขายทองคำเลยนะครับนี่ครับหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะผม ครับเสมาหน้าเลื่อนนะครับ นี่ครับอยู่ในชุดกรรมการนะผมนี่ครับ นี่ครับต่อโค้ดนี่ครับ รันหมายเลขนะครับนี่ครับต่อโค้ดรันหมายเลขทุกองค์นะผม นี่ครับพี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม นี่ครับ องค์นี้ก็แบ่งปันที่390 บาทพร้อมส่งนะผม นี่ครับ พี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม นี่ครับราคาแบ่งปันนะครับราคานี้หาไม่ได้แล้วนะผม นี่ครับ พี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มานะผมเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับเพราะท่านเขียวท่านเก่งมากเลยนะผมนี่ครับอายุยืนนะครับ นี่ครับเสกพิธี ในปี 97 กับหลวงปู่ทิมวัดช้างให้นะผม นี่ครับสายลูกศิษย์ลูกหารู้จักกันดีนะครับ นี่ครับก็ไปอ่านประวัติดูนะผม อันนี้ก็แบ่งปันที่390 บาทพร้อมส่งครับ คร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น นี่ครับ เหรียญพยัคฆ์คำรามนะผมนี่ครับของหลวงปู่บุญมานะครับ โชติธรรมโมนะผม แห่งสำนักสงฆ์เขา แก้วทองนะผม นี่ครับหรือวัดเขาแก้วทองนะผม นี่ครับนี่เป็นเนื้อนวะนะผมนี่ครับหน้ากากเงินนะผม นี่ครับเนื้อนวะนี่ก็สร้างน้อยนะผมนี่สร้างแค่80เหรียญเองนะผม นี่ครับหลวงปู่บุญมานะครับนี่ครับสำนักสงฆ์เขาแก้วทองนะผม นี่ครับหลวงปู่บุญมานะครับโชติธรรมโมนะผมนี่ครับวัดเขาแก้วทองนะครับ นี่ครับเป็นรุ่น นี่ครับเป็นรุ่น พยัคฆ์คำรามนะผมนี่ครับ สวยๆแล้วนะผมนี่ครับเนื้อนวะโลหะนะผม นี่ครับประกันแท้ทุกเหรียญทุกองค์เลยนะผม นี่ครับอันนี้ออกปี63เลยนะครับถือว่าเป็นปีที่ นี่ครับเก่าอยู่นะครับผมนี่ครับ นี่ครับสำนักเขาแก้วทองนะครับวัดเขาแก้วทองนะผม นี่ครับ จังหวัดนี่ครับ นี่ครับจังหวัดปราจีนบุรีนะผมนี่ครับต่อโค้ดเลข2หลักเลยนะครับผมนี่ครับ34นะครับ นี่ครับเนื้อนวะโลหะหน้ากากเงินนะผม นี่ครับสวยมากเลยนะผม นี่ครับพร้อมกล่องเดิมๆนะผมนี่ครับ นี่ครับพี่นานะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม แต่นี้ก็แบ่งปันที่350 บาทพร้อมส่งนะผม นี่ครับพี่นานะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม นี่ครับนวะหน้ากากเงินนะครับสร้างน้อยนะครับแค่80เหรียญเองนะผม นี่ครับออกปี63นะครับพี่นานะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มานะผม ครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับคร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับด้านหลังก็เหมือนเดิมนะผมพี่ๆนะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม แบ่งปันทุกองค์นะครับเข้ามาต่อรองสอบถามได้นะผมเช่าหลายองค์ก็ลดให้ได้นะผม ครับโอเคผมก็ฝากพี่ๆนะคนไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผม ชอบองค์ไหนก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม โอเคครับขอบคุณครับผม